ค่ะนี่ก็เป็นรูปเมฆที่มีลักษณะคล้ายกับเศียรพญานาคนะคะ ก็จะเห็นเป็นเงาจางๆ แต่เราก็สามารถมองออกได้ว่า มีรูปร่างลักษณะเป็นยังไง รูปนี้ก็ถ่ายมาประมาณปีกว่าแล้วนะคะ ตอนแรกที่ถ่ายก็สงสัยนะคะว่า เอ๊ะทำไมพญานาคองค์นี้ หงอนท่านถึงมีลักษณะแปลกประหลาดไม่เหมือนพญานาคทั่วไปที่เคยถ่ายมา แต่เราก็ไม่ได้ไปค้นประวัตินะคะ ว่าท่านจะมีจริงหรือไม่ รับรู้แค่ว่าท่านคือพญานาคและมาปรากฏให้เราเห็นเฉยๆ เราก็ถ่ายรูปลงเฟซ พอผ่านไปปีกว่า เราก็มานั่งดูรายการผีรายการหนึ่งนะคะ เขาไปถ่ายทำที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะคะ เขาไปถ่ายทำแล้วก็ไปดู เราก็ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ พอเราก็ไปสะดุดตาตรงพญานาคองค์นี้ค่ะ เราไปสะดุดตาตรงหงอน เราตกใจว่าหุ้ยพญานาคหงอนแบบนี้มีจริงเหรอ คือแบบเราเคยเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วอะเมื่อปีที่แล้ว คือแบบตั้งคำถามกับตัวเองนะคะแบบท่านมาให้เราเห็นใช่ไหมท่านมาให้เราเห็นก่อนที่ท่านจะให้เรารับรู้ว่าท่านมีตัวตนจริงนะ ในรูปลักษณะของรูปปั้น ท่านอยู่อำเภอนี้นะ ท่านอยู่จังหวัดนี้นะ คือท่านต้องการให้เรารู้ใช่ไหมว่าท่านมีจริง ไม่ใช่ให้เราเห็นแค่ในเขาเรียกอะไรไม่ใช่ให้เราเห็นแค่ในรูปร่างลักษณะของก้อนเมฆ คือท่านมีอยู่จริงอยู่ในอำเภอนี้จังหวัดนี้ใช่ไหม คือเราดูแล้วแบบดูรายการจบแล้วนะคะ เราก็ไปหาเปิดอัลบั้มภาพอะค่ะที่เราถ่ายเก็บไว้ค่ะ ไปเลื่อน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 ดูจนหาเจอค่ะ แล้วก็เอามาเทียบกับรูปที่เราไปเจอมา พอเห็นแบบนี้ปุ๊บ เราก็แบบเชื่อเลยว่าท่านคือองค์เดียวกันแน่นอน ท่านมาให้เราเห็นในรูปลักษณะของก้อนเมฆ ท่านมาสื่อในรูปลักษณะก้อนเมฆให้เราเห็น ก่อนที่ท่านจะให้เรารับรู้ว่าท่านอยู่ในอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนะ ท่านมีอยู่จริงนะ ในรูปลักษณะของรูปปั้น อันนี้คือตกใจมากนะคะ แบบดีใจ แล้วเราก็มาอ่านประวัติของเมืองนะคะ เมืองที่ท่านอยู่เป็นเมือง มีชื่อเมืองว่าเวียงโยนกนาคพันหรือเมืองโยนกนครนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ปัจจุบันเป็นวัดไปแล้วค่ะเมืองนี้ เป็นเมืองที่มีพญานาคช่วยสร้างปกครองโดยกษัตริย์มาแล้ว 45 พระองค์ กษัตริย์องค์ที่ 45 เนี่ยมีนามว่าพญามหาชัยชนะเป็นคนสุดท้ายที่ปกครองเมือง ก่อนที่เมืองจะล่มสลายกลายเป็นน้ำนะคะ สาเหตุที่เมืองล่มสลายก็คือ ชาวบ้านไปจับปลาไหลเผือกลำตัวใหญ่เท่าลำตาลยาว 7 วาเศษมาถวายแก่องค์มาพระมหาชัยชนะเนี่ยค่ะพระมหาชัยชนะก็ ให้แบ่งเนื้อปลาไหลเผือกนี้ให้แก่ชาวเมืองได้กินกันทุกคน ยกเว้นแม่ม่ายคือห้ามกิน เพราะว่าสมัยก่อนเขาจะถือว่าแม่ม่ายเนี่ยคือคนชั้นต่ำถือเป็นกาลกินี หลังจาก ให้ทุกคนให้ชาวเมืองเนี่ยกินปลาไหลเผือกไปแล้วอ่ะ พอตกค่ำมาเนี่ยแผ่นดินเกิดการสั่นสะเทือน เกิดเรื่องที่แบบเหมือนสวรรค์ทำโทษอะไรประมาณนี้นะ เมืองทั้งเมืองพลันล่มสลาย หายไปในทันทีโดยเขาเรียกอะไร โดยไม่มีสัญญาณเตือนเลยว่า คือ โดยไม่มีสัญญาณเตือนเขาเรียกอะไรวะโดยไม่มีสัญญาณเตือนว่าจะเกิด เมืองล่มนะ เมืองจะล่มนะอะไรประมาณเนี้ยคือแบบไม่มี คือแบบไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่า เมืองทั้งเมืองเนี่ยจะสลายหายไปในพริบตา คือไม่สามารถรับรู้ได้เลย ทุกคนที่กินเนื้อปลาไหลเผือกเนี่ยก็คือ หายไปกับเมืองเลยนะคะ ยกเว้นแม่ม่ายที่ไม่ได้กินก็รอดเฉพาะแม่ม่าย อันนี้อันก็เป็นตำนานมานะคะ ทุกคนที่กินปลาไหลเผือกเข้าไปก็คือ หายไปกับเมืองหมดเลย จมสลายหายไปกับเมือง เมืองทั้งเมืองกลายเป็นน้ำ ก็จะรอดเฉพาะแม่ม่ายเท่านั้น ก็มันมีตำนานว่าปลาไหลเผือกที่ว่านี่ก็คือพญานาคแปลงตัวมานะคะ การที่ชาวบ้านเนี่ยกินและฆ่าปลาไหลเผือกพวกนี้แล้วแบ่งกันกินเนาะ ก็ถือว่าเป็นการเนรคุณพญานาคที่ช่วยสร้างบ้านแปลงเมืองมา จึงบันดาลให้เกิดภัยพิบัติขึ้น เกิดเป็นทะเลสาบเมืองเชียงแสนเนาะ แล้วก็เป็นหรือเวียงหนองล่ม ทะเลสาบเชียงแสนหรือเวียงหนองล่ม คล้ายๆเขาเรียกอะไรนะ ที่จังหวัดสกลนครนะคะ เมืองหนองหาน อันนั้นกินเนื้อกระรอกเผือก เมืองหายไปทั้งเมืองกลายเป็นหนองหานไปเลย อันนี้กินพญานาค เอ้ยไม่ใช่ กินอะไรนะ กินปลาไหลเผือก ก็เมืองทั้งเมืองก็ล่มสลายหายไปกลายเป็นน้ำกลายเป็น เวียงหนองล่มกลายเป็นทะเลสาบเชียงแสนไป มีประวัติคล้ายๆกัน แม่ม่ายจะรอดแค่ เอ้ย จะรอดแค่แม่ม่ายเท่านั้น เมือง เชียงแสนนี้ก็รอดเฉพาะแม่ม่าย เมืองหนองหานก็รอดเฉพาะแม่ม่ายเหมือนกัน มีประวัติลักษณะคล้ายๆกัน แต่ฝั่งหนองหานนะกินกระรอกเผือก กระรอกด่อน อันนี้กินปลาไหลเผือก ปลาไหลด่อน ด่อนก็คือเผือกเนาะ มันเป็นประวัติคล้ายๆกันมา คนไหนกินแผ่นดินก็ สูบ เราก็ มาอ่านดูแล้วก็แบบเหมือนกันเลยกับเมืองสกลนคร แต่เราก็แปลกใจนะว่าเราส่วนมากเราจะถ่ายรูปพวกนี้ได้ก่อน แล้วเราก็จะมาเห็นภาพแบบนี้ทีหลัง เดี๋ยวจะหาภาพให้ดูนะคะว่า มีภาพไหนบ้างที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับของจริงที่เป็นรูปปั้น เอาภาพนี้แล้วกันนะคะ ภาพนี้เป็น คือถ่ายภาพนี้คือปีน่าจะ2ปีได้นะคะเนี่ยภาพเนี้ยถ่ายมาประมาณ2ปีแล้ว มาเจอภาพนี้ทีหลัง คือมีน้องคนหนึ่งเขาอยู่จังหวัดมุกดาหารเขาแชร์มา เขาแชร์ภาพนี้มาแล้วก็ตกใจนะคะแบบหุ้ย ภาพนี้มันคุ้นๆนะเหมือนเราเคยเจอที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า แล้วก็มันเป็นเงานะคะแบบ มันบังเอิญคล้ายอะค่ะเอาพูดง่ายๆมันบังเอิญคล้ายแล้วก็ ไปเปิดหาดูแบบเราเคยถ่ายรูปเก็บไว้เนาะเราก็ไปเปิดหาดูแล้วก็เอามาเทียบกัน มันคล้ายกันแบบรูปร่างลักษณะคล้ายกันแบบความสูงความอะไรพวกเนี้ยคล้ายกันหมดเลย เรามาเจอภาพนี้ทีหลังนะคะเราถ่ายภาพนี้ได้ก่อนแล้วก็มาเจอภาพนี้ทีหลังแล้วก็มาเทียบกัน คือแบบอะไรมันจะบังเอิญคล้ายขนาดนี้ คือแบบ สูงขึ้นไปเลยแล้วก็มีความโค้งมีลักษณะคล้ายๆกันแต่อันนี้จะโค้งกว่านะคะแต่อันนี้สูงขึ้นไปแล้วก็ไม่ได้โค้งมาก แต่ ประมาณกันอะเท่าๆกัน คือมีลักษณะคล้ายๆกัน เนี่ยเราส่วนมากเราจะเจอแบบนี้แล้วก็มาเจอของจริงลักษณะคล้ายๆกันมากกว่านะคะ เราจะหากันให้ดูภาพหนึ่งอีกภาพหนึ่งแล้วกัน เอาภาพนี้แล้วกันนะคะ อันนี้เป็น ตอนแรกก็ถ่ายภาพก้อนเมฆนะคะภาพนี้อะค่ะ ภาพนี้ได้ก่อนก็ถ่ายเก็บไว้ก็ลงเฟซเหมือนเดิม ถ่ายเก็บไว้ลงเฟซก็แล้วแต่ใครจะดูออกดูไม่ออกก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาเนาะเวลาเราถ่ายลงเฟซเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาคิดเหมือนเราหรือเปล่าเราก็ถ่ายภาพนี้ มาแล้วก็ลงเฟซไป แล้วสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆเลยก็ประมาณ 2-3 วันถัดมานะคะ มีคนที่เขานับถือพญานาคอะค่ะมันเป็นเพจพญานาคโดยเฉพาะเลยเขาแชร์ภาพนี้มาเขาโพสต์ภาพนี้มามันขึ้นหน้าเฟซ เราก็ตกใจเฮ้ย ทำไมภาพนี้ มันเหมือนกับก้อนเมฆที่เราถ่ายมาจังเลยมีรูปลักษณะคล้ายกันเลยเราก็เอาสองภาพนี้มาเทียบกันนะคะ แล้วก็มาสังเกตอันนี้จะ5เสียนนะคะแต่อันนี้เราดูไม่ออกหรอกว่ากี่เสียนแล้วก็ คือแบบมันเป็นก้อนเมฆอะนะมันจะแบบจะชัดเหมือนอันนี้มันก็เป็นไปไม่ได้ คืออันนี้เขาเป็นรูปปั้นสำเร็จมาแล้วอันนี้เป็นก้อนเมฆเราก็ไม่รู้ว่า มันจะสามารถเหมือนได้มากน้อยแค่ไหนเราก็ไม่สามารถจะบอกได้นะคะ แต่ดูลักษณะคร่าวๆเนี่ยเหมือนกันเลยที่ตกใจก็คือ ตรงนี้นะคะ ตรงลำตัวเนี่ยค่ะ จะโค้งมาแล้วก็ตีแฉกออกไปเป็น5 3แฉกหรือ5แฉกก็ไม่รู้ก็ไม่แน่ใจ แต่คิดว่า มีลักษณะคล้ายองค์นี้แน่นอน5เศียร เราก็คิดว่าท่านน่าจะ5เศียรแน่นอน เพราะว่ามันจะบังเอิญมาคล้ายรูปนี้ได้ยังไง ถ้าไม่ใช่องค์เนี้ย แล้วก็คิดประมาณนี้เนาะ แล้วคือแบบ เหมือนมากนะคะ แบบมาโค้งมาอย่างนี้นะคะ คือแบบโค้งมา ปุ๊บอย่างเงี้ย อันนี้ก็ โค้งมาแบบ คือแบบเดียวกันเลยค่ะ คือรูปร่างลักษณะเหมือนกันเลย คือแบบถ้าไม่ใช่แล้วแบบเราจะมาบังเอิญเจอแบบนี้อีกเหรอ เราก็คิดได้อยู่แค่เนี้ย เราก็แบบ ก็ความเชื่อเราอะเนาะ เราก็คิดว่าใช่ ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะคิดเหมือนเราไหม แล้วก็เอารูปมาเปรียบเทียบให้ดู ถ้าคนเขาเชื่อในเรื่องนี้เขาก็บอกว่าใช่นะ เหมือนเราถ่ายได้อย่างเงี้ย เราก็เชื่อว่า น่าจะใช่ มันไม่บังเอิญขนาดเนี้ย อะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้ ก็คิดในใจนะแบบ ถ้าไม่เชื่อแบบ แล้วทำไมมันต้องบังเอิญเหมือน เนี่ย แตกยอดออกไป ยังมีลำตัวโค้งออกมาเหมือนกันอีก แบบ ไม่เชื่อก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแบบ ก็เชื่อเนาะ แล้วแบบเราเห็นมาบ่อยแล้วอะไม่เชื่อได้ยังไง ก็แล้วแต่จะพิจารณาเนาะ แบบว่า เราจะมักเห็นก้อนเมฆก่อนเนาะ แล้วก็มาเห็นของจริง อันนี้หลายภาพแล้วสังเกตตัวเองมาหลายครั้งละ ยังมีอีกหลายรูปที่มีลักษณะเหมือนกัน แต่บางครั้งก็ไม่ได้อยู่ในลักษณะที่เหมือนรูปปั้นนะคะ แต่หน้าตานี่เหมือนกันเลย อันนี้มีหลายรูป มีหลายรูปที่ถ่ายมาได้ เดี๋ยววันหลังจะหามาให้ดู ทยอยเอามาให้ดูนะคะ วันนี้ดูไป3รูปก่อนแล้วกัน <laughs> ก็แล้วแต่คนเชื่อเนาะ แล้วแต่จะพิจารณานะคะ แต่ถ้าถามว่าเรา ถามเรานะว่าเชื่อไหมนะเนี่ยก็เชื่อ 100% เพราะว่าเราเห็นมาแล้ว เราสัมผัสมาแล้วกับตาตัวเอง ถึงไม่เขาเรียกอะไรแบบ คือ ก็ 100% เนาะ เขาเลยไม่อยากจะพูดอะเดี๋ยวหาว่าบ้า แค่ยืนถ่ายรูปก้อนเมฆวันๆเนี่ยเขาก็มองเราแปลกๆอยู่แล้ว วันหนึ่งก็แหงนมองแต่ฟ้า ก็ท่านเรียกไปดูจะให้ทำยังไง อะไรประมาณเนี้ย คือท่านเรียกเราไปดูคือท่านอยากให้เราเห็นน่ะเราก็ออกไปดู พอเราออกไปดูเราเห็นเราก็อยากถ่ายรูปเก็บไว้อยากถ่ายวิดีโอเก็บไว้ แล้วคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาก็มองเราแปลกๆก็ค่อยถามตลอดถ่ายอะไรถ่ายอะไรแล้วก็ตอบแค่ว่าถ่ายก้อนเมฆ คือแบบ ก็พูดได้แค่เนี้ยคือแบบเราพูดอย่างนี้ไม่ได้นะหาเพราะเราบ้าอีกคือเราถ่ายไปนานๆอย่างนี้นะแบบเขาจะแบบมองเราแบบ บ้าหรือเปล่าวะอะไรประมาณเนี้ย เราก็คิดว่าเขาอาจจะมองว่าเราบ้าก็ได้นะ เราก็อาจจะเราแบบ คือบางทีเราอาจจะบ้าก็ได้ที่เห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็น ก็แล้วแต่จะพิจารณานะคะถ้าคนเชื่อก็อาจจะบอกว่าใช่ถ้าคนไม่เชื่อก็บอกว่าก็แค่ก้อนเมฆธรรมดาทั่วไป ก็แล้วแต่พิจารณานะคะ